เดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้คือ สามีฝรั่งนะคะเขาไม่ชอบให้ยายแรมสั่งเขาอะไรประมาณนี้ค่ะบอก เนี่ยบรรยากาศฝนจะมาแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ตกทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ตกทุกวันนะคะมืดมาเลยนะคะวันนี้มืดมาเลยค่ะ ท้องฟ้ามืดตึ๊บตื้อเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือฝนจะตกนะคะ เนี่ยฝนจะตกค่ะ มืดเลยค่ะมืดเลยค่ะ สวัสดีค่ะยายแรมอินเมกามาแล้วค่ะเพื่อนๆไปหาที่นั่งใหม่ๆก่อนค่ะหาที่นั่งใหม่ก่อนนะคะก่อนที่จะมาเม้าท์มอยนะคะวันนี้จะมาเม้าท์มอยสามีให้ฟังอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ หาที่นั่งก่อนค่ะ มันไม่มีที่นั่งที่แบบว่าสะดวกสบายเนาะค่ะเพราะนั่งอยู่หน้าบ้านนะคะอุปกรณ์การถ่ายทำก็ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆเอาวันนี้ดูบรรยากาศรอบๆของยายแรมสิคะอุ้ยสุดยอดมากเลยค่ะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆดีมากๆเลย ทั้งแบบ ฝนตกประมาณ4วันค่ะติดต่อกันไม่มีวันหยุดเลยนะคะตั้งแต่4วันนี้ไม่หยุดเลยฝนนี้ตกตลอดค่ะเพื่อนๆแล้วก็บรรยากาศรอบนอกเนาะอุ้ยสุดยอดมากค่ะไม่ร้อนไม่แดดไม่มีอะไรที่ว่าอบอ้าวนะคะแต่มันก็ บรรยากาศดีค่ะฝนตกหลังฝนตกนี่ดีมากๆเลยแล้วก็มานั่งอยู่ สวนผักของยายแรมนะคะ ก็อุ้ยบรรยากาศที่สุดยอดเลยเหมาะกับการเม้าท์มอยสามีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแบบว่าบรรยากาศล้อมรอบเห็นไหมคะ อันด้านนี้ก็สวนพริกของยายแรมด้านหน้าก็สวนพริกของยายแรมค่ะเนี่ยกระถางที่เรียงกันก็สวนพริกของยายแรมค่ะอุ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะ ก็เลยจะมาเม้าท์มอยสามีให้ฟังค่ะ อันนี้วันนี้นะคะก็จะมาเม้าท์มอยเกี่ยวกับว่า กินเด็กเป็นยังไงคะเพื่อนๆ <laughs> ยายแรมกินเด็กค่ะได้สามีฝรั่งที่เด็กกว่านะคะอายุห่างกันถึง8ปีค่ะเพื่อนๆห่างกันถึง8ปีเลยนะคะ สามีของยายแรมเนี่ยนะคะอายุ33นะคะยายแรมก็เขาจะย่าง34แล้วค่ะ ปีนี้ก็ย่าง34แล้วค่ะเพื่อนๆปีนี้ยายแรมก็42ก็จะย่าง43แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยห่างกันถึง8ปีนะคะและทีนี้ ถามว่าฝรั่งเขาคิดยังไงกับได้ผู้หญิงที่อายุเยอะกว่า ก่อนที่เราจะมาคบกันนะคะยายแรมก็ได้บอกกับเขาแล้วค่ะว่า ฉันอายุเยอะกว่านะ คุณยังจะคบกับฉันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็บอกว่าเขาไม่ซีเรียสค่ะเขาไม่สนเรื่องอายุนะคะ อันนี้ยอมรับเลยฝรั่งเขาไม่สนใจเรื่องอายุ ว่าคุณจะอายุเยอะอายุมากน้อยแค่ไหน เพียงแค่ให้เรา ปิ๊งกันนะคะเพื่อนๆ <laughs> เห็นครั้งแรกปิ๊งกันเลย ไม่ถามถึงอายุเลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ เห็นปิ๊งปิ๊งครั้งแรกเขาจะไม่ถามอายุกันก่อนเลย ก็เห็นแต่หน้าตาแล้วรูปโปรไฟล์เป็นยังไงยายแรมก็โปรไฟล์อย่างนี้ละค่ะ <laughs> โปรไฟล์แบบนี้ละค่ะถึงเอาใจสามี ที่เด็กกว่าได้นะคะ เพื่อนๆมัดใจได้ อันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับว่าอยู่กันยังไง หาอายุห่างกันถึง8 ปี แล้วจูนเข้าหากันยังไง ในเมื่อสามีเด็กกว่าถึง8 ปีนะคะ ยายแรมก็ดำเนินชีวิตแบบว่าปกติของยายแรมยายแรมเป็นยังไงก็แสดงออกมาให้เขาเห็นแบบนั้นนะคะก็คือยายแรมก็จะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะ บางครั้งบางคราวนะคะ ก็จะอารมณ์ร้อนแปรปรวนอยู่บ้างนะคะ ถ้า สามีฝรั่งนะคะ ที่อายุห่างกันกับยายแรมถึง 8 ปีนะคะปวนเหมือนกันค่ะ ก็อารมณ์ร้อนอารมณ์เสียง่าย ก็เหมือนทั่วไปนะคะว่า เวลาที่เขาไปทำงานกลับมาเนี่ยค่ะเขาก็จะหงุดหงิดหน่อยหงุดหงิดเพราะอาจจะเป็นเขาที่แบบ เหนื่อยจากการทำงานเราก็เข้าใจนะคะ ทีนี้เราก็ต้องปรับจูนเข้าหากันนะคะ สมมติว่าเขาหงุดหงิดเราอยู่ที่บ้านเราไม่ได้ทำอะไร เราก็ต้องเอาใจเขาใช่ไหมคะกับข้าวก็เตรียมไว้ซักเสื้อผ้ารีดเสื้อผ้าอะไรสับเสร็จทุกอย่างนะคะ คือเตรียมนะคะ อันนี้ก็คือเอาใจเขาสำหรับคนที่อารมณ์ร้อนหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ เราจะไม่ให้เขาทำอะไรเลยทั้งสิ้นในเกี่ยวกับงานบ้านงานเรือนนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือยายแรมทำประจำอยู่แล้วค่ะอุ้ย พูดไปฝนก็จะมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูแบบมืดมากเลยค่ะ ฝนมืดมากเลยค่ะ สงสัยจะพูดไม่จบคลิปนะคะ ว่าได้สามีอายุเด็กกว่าเนี่ยโอ้ย <laughs> เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมคำถามนี้ทุกคนอยากจะรู้นะคะ ว่าเหนื่อยไหม บางครั้งเราก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเพราะอะไรไหมคะเพราะเขาแบบว่าความคิดเขายังไม่เป็นผู้ใหญ่พอ เรามีประสบการณ์มากกว่าเขาถึง8 ปี เราก็ต้องรู้ว่าอันนี้ถูก อันนี้ไม่ควร อันนี้ควรจะทำอันนี้ควรจะไม่ทำอะไรเนี่ย เราก็เหนื่อยตรงนี้ เวลาพูดกับเขาบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจค่ะเพื่อนๆ อย่างเราห้าม อย่างเราห้ามเขาเนี่ยนะคะเขายิ่งจะทำใส่เราค่ะเพื่อนๆ โอ้มืดมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แสงก็จะมืดก็จะสว่าง เพราะ ฝนฟ้ามันก็จะมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เอายายแรมคงจะเม้าท์มอยไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ ดูลูกชายก็มาเดินเล่นแล้วก็ยิ้มส่งยิ้มให้ดูสิจะเมาหมอยสามีฝรั่งว่าเด็กกว่าเป็นยังไง คงจะเมาหมอยไม่เสร็จค่ะวันนี้ <laughs> แต่ก็อยากจะเมาหมอยแต่ก็อยากจะมาเมาหมอยสามีฝรั่งนะคะว่าเขาอายุห่างจากยายแรม8 ปีแล้ว มีข้อเดียวที่ยายแรมที่ไม่ชอบก็คือเขาแบบว่า เขาคิดอะไรคือเขาจะไม่ตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลยเขาจะแบบช้ามากๆเลยค่ะ คือไม่ชอบเขาตรงนี้ค่ะ ไม่ชอบตรงที่แบบว่าอุ้ยให้ทำอะไรปุ๊บปั๊บนี่คือเขาไม่เอาค่ะเขาจะ wait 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 รอก่อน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 ก็คือเป็นนิสัยที่แบบว่า ไม่ทำอะไรปุ๊บปั๊บเนี่ยคือเราไม่ชอบนะคะ อันนี้ก็จะมาเมาหมอยให้ฟังค่ะ ว่าเราไม่ชอบสามีตรงที่แบบว่าให้ทำอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ทำค่ะนิสัย ได้สามีเด็กมันก็อย่างนี้ค่ะ ต้องแบบว่าต้องเข้าใจหน่อยหน่อยนะคะ ว่าเป็นวัยรุ่นกว่าเราอ่ะเขาแบบว่าเขาไม่ใจเป็นวัยรุ่นก็จริงนะคะ แต่การตัดสินใจนี่ช้ามาก อันนี้เมาหมอยให้ฟังค่ะเพื่อนๆ <laughs> อยากระบายกับเพื่อนๆทาง YouTube นี่นะคะว่า เบื่อข้อเดียวก็คือเราให้ทำอะไรเขาไม่ทำปุ๊บปั๊บสมมติว่าให้ไปซื้อของให้หน่อยอ่ะ wait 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 ให้ไปซื้อของให้หน่อยเนี่ยจะทำกับข้าวแล้วจะทำให้ลูกหรือว่าจะทำกับข้าวให้ ไปกินพรุ่งนี้เช้า เขาไม่ค่ะเขาก็จะรอประมาณ20 30 นาทีค่อยไปอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นวัยรุ่นนะคะ เป็นวัยรุ่นที่แบบว่าไม่ชอบคำสั่งหรือว่าไม่ชอบให้ทำอะไรเดี๋ยวนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอันนี้คือ สามีฝรั่งนะคะเขาไม่ชอบให้ยายแรมสั่งเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ บอกเขาทำเดี๋ยวนี้เขาก็จะไม่ทำค่ะ อันนี้คือข้อเสียนะคะ ส่วนข้อดีของเขาก็มีนะคะเพื่อนๆ ข้อดีก็คือเขาขยันทำงานค่ะเพื่อนๆ ยายแรมเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน2 คนนะคะ เขาก็มีความรับผิดชอบคือจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างค่ะเบ็ดเสร็จภายในบ้าน คือเขาหาคนเดียวเขาก็เหนื่อยค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขานะคะ เขามีข้อเสียคือเขาไม่ชอบให้ยายแรมสั่งเขาค่ะเพื่อนๆ ถ้าสามีใครเป็นยังไงนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ยายแรมก็มาเม้าหมอยเรื่องเท่านี้แหละค่ะ ว่าได้สามีเด็กกว่าแล้ว เราจะปรับตัวเข้ากันยังไง มีปัญหาในการดำเนินชีวิตไหม บางครั้งมันก็มีเนาะค่ะ การดำเนินชีวิต มันก็ต้องมีปะทะกันมั่งค่ะ ใครจะ perfect ไป100%เนาะค่ะ สามีภรรยา ยิ่งอายุห่างกันนะคะ ยิ่งต้องจูนเข้าต้องปรับเข้าหากันนะคะ อย่างเขาอายุน้อยกว่ายายแรม ยายแรมก็ต้อง บางทีก็ทำตัวเป็นวัยรุ่นมั่งค่ะ เห็นไหมคะ อย่างการแต่งตัวก็ต้องเป็นวัยรุ่นหน่อยนะคะ เพื่อเอาใจสามีฝรั่งที่เด็กกว่านะคะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมคะ บางครั้ง บางครั้งยายแรมแต่งตัวนะคะ ออกไปข้างนอก มันก็ต้องวัยรุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าได้สามีเด็กนะคะเพื่อนๆ มันก็ต้องทำอะไรที่แบบว่า เด็กๆไว้ก่อนนะคะ อย่างการแต่งตัวเอวลอยสายเดี่ยวเรามาเข้าที่วัยรุ่นที่อเมริกานะคะ อย่างสายเดี่ยวเอวลอยที่เขาใส่ช่วงซัมเมอร์นะคะยายแรมก็ใส่ค่ะเพื่อนๆเพื่ออะไรไหมคะ เพื่อเราจะไม่น้อยหน้านะคะ เพราะเรามีสามีเด็กเราต้องทำตัวยังไงแต่งตัวยังไง อันนี้เรื่องจริงนะคะเพื่อนๆ ได้สามีเด็กกว่าแล้ว การแต่งตัวนี่อันดับที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ อย่าไปแต่งตัวแบบว่าเป็นแม่บ้านนะคะ เป็นแม่บ้านที่แบบหัวฟูอะไรเนี่ยประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นอีเจ๋วนะคะเพื่อนๆ อีเจ๋วที่บ้านอย่าไปทำนะคะเพื่อนๆ ยิ่งได้สามีเด็กนะคะเพื่อนๆ ยิ่งต้องแต่งตัวเปรี้ยวปี๊ดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรื่องจริงค่ะ อันนี้เรื่องจริงอะมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ <laughs> ถ้าใครได้สามีเด็กเหมือนยายแรมนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่าสามีแต่ละ ได้สามีเด็กแล้วต้องปรับตัวยังไง ต้องปรับตัวยังไงถึงจะเอาใจเขาอยู่นะคะ ก็คือ ให้เขาอยู่หมัดกับเรานะคะเพื่อนๆ ถ้าอายุสูงกว่านะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ว่ามีความแตกต่างยังไงนะคะ อันนี้เราจะมาเม้าท์มอยเรื่องสามีให้ฟังนะคะเพื่อนๆ ให้ โอ๊ย <laughs> เบิ่ง เบิ่งมาอีกแล้ว โอ้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ มาเม้าท์มอยเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆว่าได้สามีเด็กแล้วต้องปรับตัวยังไง ต้องปรับตัวยังไง ปรับตัวเยอะค่ะเพื่อนๆ ปรับตัวในการแต่งตัว ปรับตัวในการพูดจา เราต้องเป็นคนอารมณ์
Because
เออ เนี่ยแม่จะไปแล้วลูก แม่จะไปแล้วแม่มาเม้าท์มอยเฉยๆ
Oh. Nope.
เอาจะไปแล้วค่ะ ฝนก็จะตกแล้วค่ะ จะเข้าบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ด้วยลูกก็มากวนแล้ว เดี๋ยวจะมาเม้าท์มอยเรื่องสามีให้ฟังอีกนะคะ ว่าได้สามีเด็กแล้วเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของยายแรมด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.